สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีช่วงเย็นๆครับของวันที่แปดครับเดือนพฤศจิกายนครับวันนี้ตรงกับวันเสาร์ครับแล้วก็วันนี้แอดมินอยู่ที่ทางสกายวอล์กทางเชื่อมระหว่างนะครับห้างสรรพสินค้าแพลทินัมมอลล์ครับ ไปยังห้างบิ๊กซีราชดำริครับเกสรพลาซ่าแล้วก็ไปยังพระพรหมเอราวัณครับแล้วก็สถานี บี ที เอส ชิดลมครับท่านผู้ชมวันนี้จะพาดูโดยภาพรวมนะฮะ ของการท่องเที่ยวโดยเฉพาะในส่วนของใจกลางเมืองสำคัญครับว่านักท่องเที่ยวในช่วง ต้นเดือนนี้ครับ November นี้ครับบรรยากาศคึกคักแค่ไหนฮะ อันนี้คือท่านผู้ชมดูดิครับ ทางเดินสกายวอล์กตรงนี้คือแน่นไปด้วยนักท่องเที่ยวครับทั้งคนไทยและก็ชาวต่างชาตินี่ฮะ ประตูน้ำนะครับเป็นแหล่งพักอาศัยครับของนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวเอเชียครับไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์อินโดนีเซียครับเพราะว่าจะมีโรงแรมเป็นแบบ boutique hotel แล้วก็เป็นพวกโฮสเทลถูกๆครับแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้คือ ของกินของฝากที่เขาจะต้องซื้อไปฝากญาติพี่น้องครับเวลาที่มาเมืองไทยวันนี้แอดมินจะพาทุกคนไปดูภาพรวมแล้วก็จะพาไปท่านผู้ชมไปดูในส่วนของ ซูเปอร์มาร์เก็ตครับห้างบิ๊กซีราชดำริครับว่ามีนักท่องเที่ยวเยอะแค่ไหนแล้วก็ ในช่วงที่เรามีกระแสดราม่าเกี่ยวกับสินค้าไทยยี่ห้อหนึ่งทุกคนแอดมินไม่ขอเอ่ยนามนะครับที่มีกระแสนะครับว่ามีสารปนเปื้อนครับว่าสาร สินค้าไทยครับหลังจากมีกระแสดราม่าครับยังจะได้รับความนิยมแล้วก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้าน ของเราหรือว่านักท่องเที่ยวทางโซนยุโรปบ้างไหมครับทุกคนมาดูด้วยกันนะฮะ ท่านผู้ชมไม่น่าเชื่อว่าตรงสี่แยกราชประสงค์ตรงนี้ครับเป็นจุดแลนด์มาร์คเป็นแหล่งถ่ายรูปสำหรับนักท่องเที่ยวแล้วครับทุกคนวันนี้ให้ดูตอนเย็นครับดูครับ ซึ่งในช่วงเย็นรถจะติดแบบนี้นะครับก็เลยเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็เป็นแหล่งสำคัญครับที่จะเห็นกรุงเทพในยามค่ำคืนครับท่านผู้ชมดูดิครับ ท่านผู้ชมเอาจริงนะครับตรงนี้สกายวอล์กที่เชื่อมระหว่างห้างเซ็นทรัลเวิลด์บิ๊กซีราชดำริแล้วก็ไปยังแพลทินัมครับมันเป็นสกายวอล์กที่สวยงามมากๆอีกแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานครครับแล้วมันก็ถ่ายภาพได้สวยมากในในยามค่ำคืนแบบนี้ครับที่ให้ดูครับ รอบๆบริเวณตรงนี้ดีครับ สวยงามมากท่านผู้ชมแล้วช่วงนี้อากาศเย็นสบายมากนะฮะ นักท่องเที่ยวทั้งคนไทยต่างชาติก็เลือกที่จะเดินนะครับสกายวอล์คครับเพื่อไปช้อปปิ้งครับเพื่อไปหาซื้อของกินของฝากนะครับ อย่างที่แอดมินเคย ทำคลิปที่ผ่านมาสิ่งหนึ่งที่ feedback ได้รับกลับมาได้รับคำชื่นชมจากนักท่องเที่ยวครับโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่มาจากประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างประเทศสหรัฐอเมริกาเขาบอกว่าประเทศไทยบ้านอยู่ครับบ้านบ้านของเราเนี่ยครับมันสะอาดมากๆจริงๆจริงๆครับเขาว่าเขาอยู่หลายวัน สามสี่ วัน รอบๆกรุงเทพครับขยะแทบจะไม่มีสักชิ้นเลยครับอันนี้คือว่าเป็นเรื่องดีมากนะครับ ที่เราได้รับความ นิยมชื่นชมครับจากนักท่องเที่ยวครับ ท่านผู้ชมให้ดูโดยภาพรวมของวันนี้ครับบริเวณประตูน้ำแล้วก็แถวราชประสงค์ครับบรรยากาศคึกคักมากจริงๆนะครับทุกคนถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เรากอบโกยรายได้ครับจากการท่องเที่ยวได้เป็นกอบเป็นกำจริงๆนะฮะดูดิครับ อันนี้ก็จะเป็นสตรีทฟู้ดนะครับนี่ครับเป็นสตรีทฟู้ดอยู่บริเวณรอบๆแถวห้างแพลทินัมนะทุกคนนี่ฮะ ส่วนมากก็จะเป็นชาวตะวันออกกลางแล้วก็เป็นชาวมุสลิมครับอาหารที่นี่ก็จะเป็นเน้นพวกฮาลาซะส่วนใหญ่ครับก็เลยได้รับความนิยมมากๆครับสำหรับชาวมุสลิมแล้วก็ที่เป็นชาวอิสลามครับ ดูฮะ จบแล้วไม่ใช่เฉพาะเป็นกรุ๊ปขนาดเล็กที่มานะครับเป็นรถบัสขนาดใหญ่ก็มีมาเช่นกันครับนี่ฮะเห็นไหมฮะ ก็จะมาจอดช้อปปิ้งตรงนี้เลยนะครับ อยู่บริเวณห้างแพลทินัมมอลล์ครับนี่ฮะ เดี๋ยววันนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปดูโดยภาพรวมนะครับในส่วนของใจกลางกรุงเทพมหานครครับห้างแพลทินัมครับห้างบิ๊กซีราชดำริฮะ ดูครับทุกคนนี่ครับ คึกคักมากๆอันนี้คือนักท่องเที่ยวบางคนก็จะอยู่นี่ครับจะยืนถ่ายรูปอยู่ตรงกลางสะพานนะครับเป็นทางเชื่อมระหว่างห้างบิ๊กซีกับห้างเซ็นทรัลเวิลด์อันนี้ไม่ได้มีงานอีเวนต์อะไรสำคัญนะทุกคนแต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นแลนด์มาร์คเป็นจุดเช็คอินถ่ายรูปแหล่งแห่งหนึ่งที่ น่าสนใจมากๆเพราะว่ามันจะเห็น ใจกลางกรุงเทพมหานครครับแล้วก็เห็นสภาพรถติดครับนี่ครับในในในส่วนของถนนตรงนี้ครับก็เลยทำให้บรรยากาศในช่วงเย็นวันนี้ดูดิครับ นักท่องเที่ยวต่างมีกล้องมีแล้วก็ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกครับดูดิครับ แล้วบรรยากาศสภาพจราจรวันนี้ก็เป็นใจมากๆทุกคนวันนี้มีแมตช์สำคัญครับเป็นกีฬาฟุตบอลครับที่เตะที่ สนามศุภชลาศัยครับทุกคนแล้วก็เลยทำให้การจราจรวันนี้ครับดูคับคั่งมากดูนะทุกคน อันนี้ไม่ใช่คนไทยนะครับเป็นคนบ้านเราเนี่ยฮะ การจราจรโดยภาพรวมดูดิครับ ติดมากแต่ว่ามันก็เป็นวิวที่สวยงามอีกหนึ่งครับเพราะว่าด้านหลัง background ก็จะมีตึกโรงแรมที่พักอาศัยสวยงามนี่ฮะ ดูครับ ชมถ้าจากมองจากตรงนี้นะครับมันเป็นวิวที่โอ้โห กรุงเทพมหานครพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากดูดิครับตึกสวยๆเกิดขึ้นมากมายดูดิฮะ ไม่แปลกใจทำไมตรงนี้เป็นจุดท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวต่างชาติให้ความสนใจมากๆดูดิฮะแต่ละที่แต่ละจุด เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูในส่วนของสินค้าไทยครับในซูเปอร์มาร์เก็ตครับว่ามี อะไรที่น่าสนใจแล้วก็คึกคักมากน้อยแค่ไหนครับนี่ครับทุกคนดูดิครับ ตรงจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่ ได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับแล้วที่ขาดไม่ได้ทุกคนเห็นไหมครับถุงช้อปปิ้งบิ๊กซีนี่ฮะ คนละถุงคนละถุง อันนี้น่าจะช้อปปิ้งเสร็จแล้วเนี่ย คือน้องเจ้าต้องซื้อสินค้าราคา สองพัน บาทขึ้นไปนะครับถึงจะได้ถุงช้อปปิ้งฟรีแบบนี้นะฮะดูดิครับ เซ็นทรัลเวิลด์ก็คึกคักไม่แพ้กันทุกคนตอนนี้เขากำลังปรับปรุงพื้นที่ด้านหน้าหน้าห้างนะครับเพื่อว่าเตรียมรับนี่ครับเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ เทศกาลงานเขาดาวทุกคนตอนนี้ต้นคริสต์มาสนะครับก็ถูกประดับประดาไปด้วยแสงไฟเรียบร้อยนะครับดูดิครับตอนนี้คือบริเวณหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะสวยงามมากดูดิครับ Where come from, sir? Indonesia. Indonesia. Wow. Look, you look like Thai people. Thank you. Shopping, right? Big C. You go to Big C.
Motor touring here.
Huh?
Touring motorcycle.
Motorcycle. Wow.
My hometown.
Okay. Have a good day. ทุกคนนี่ฮะเป็น ได้คุยกับนักท่องเที่ยวนึกว่าเป็นคนไทยทุกคนหน้าตาคล้ายคนไทยมาก สรุปเป็นชาวอินโดนีเซียครับ อินโดนีเซีย มาเลเซีย จีน สิงคโปร์ ฮ่องกงครับ ต่างก็มาที่ห้างบิ๊กซีตรงนี้กันแทบจะทุกคนครับ ถ้าเกิดมาที่กรุงเทพ หนึ่งก็คือทุกคนของฝากที่นี่ครับ มันขึ้นชื่อมาก ไปดูบรรยากาศข้างในครับ Oh my god ดูดิครับทุกคนถุงเบ้อเร่อเลย ข้าวตังไรซ์ อย่างที่แอดมินบอกไปทุกคนช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่เรากอบโกยรายได้จากนักท่องเที่ยวเป็นกอบเป็นกำแล้วห้างบิ๊กซีทุกคนเป็นห้างของคนไทยนะครับไม่ใช่ของต่างชาติฮะแล้วก็เป็นห้างที่ขายดีที่สุดในกรุงเทพมหานครก็คือสาขานี้ครับทุกคนสาขาราชดำรินี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นร้านกระเป๋าแล้วก็ร้านแท็กครับทุกคนนะครับสามารถที่จะแท็กชื่อตัวเองหรือว่าสลักชื่อตัวเองครับติดพาสปอร์ตหรือว่ากระเป๋าเดินทางได้ครับหรือแม้แต่รองเท้าแตะทุกคนก็สามารถที่จะปักชื่อเราได้เช่นกันครับก็ได้รับความนิยมได้เช่นกันนี่ฮะ ผมให้ดูครับอันนี้คือสินค้าไทยพวกยาดมยาหม่องน้ำมันนวดตรงนี้ฮะให้ดูครับท่ามกลางที่มีกระแสดราม่ายาดมหงไทยครับยังได้รับความนิยมอยู่นะฮะทุกคนดูดิครับ ผมทราบไหมครับว่าห้างค้าปลีกค้าส่งที่เป็นแบรนด์ของคนไทยครับอย่างบิ๊กซีแล้วก็โลตัสครับทุกคนได้ขยายครับไปยังเพื่อนบ้านเราหลายประเทศมากนะฮะไม่เฉพาะในไม่เฉพาะของบิ๊กซีครับที่ขยายไปยังประเทศลาวประเทศเวียดนามครับแต่ในส่วนของโลตัสท่านผู้ชมล่าสุดนะครับแอดมินไป อ่า อ่านข่าวมาทุกคนไปดูข่าวมาเขาบอกว่าห้างโลตัสตอนนี้ขยายไปเปิดครับที่ประเทศมาเลเซียครับ แล้วได้รับความนิยมมากๆครับได้รับสูงมากเพราะว่า ก่อนหน้านี้ทุกคนประเทศมาเลเซียจะมีห้างยักษ์ใหญ่ครับเป็นแบรนด์ของจากประเทศอังกฤษครับก็คือ Tesco Lotus ครับพอดีว่าเขาได้ ย้ายฐานผลิตครับแต่ไม่ได้มาต่อสัญญาหรือว่าไม่ได้ ขยายกิจการต่อไปครับเขายกเลิกสัญญาแล้วก็ ขายแฟรนไชส์ห้าง Tesco Lotus ให้ให้กับ Lotus ประเทศไทยทุกคนได้เข้าไปบริหารจัดการซึ่งตอนนี้เขาบอกว่าที่ประเทศมาเลเซียครับหลายรัฐมากห้าง Lotus ที่เป็นแบรนด์ของคนไทยทุกคนได้รับความนิยมมากๆครับแล้วก็สินค้าขายดีกว่าแต่ก่อนเยอะเพราะว่าฝีมือการบริหารจัดการครับทุกคนของคนไทยแล้วสินค้าของคนไทยครับเราเน้นความสดความใหม่ความสะอาดครับซึ่งผลตอบรับมันดีมากๆในอนาคตท่านผู้ชมเขาบอกว่าห้างโลตัสครับก็จะขยายสาขาไปเรื่อยๆนะฮะ อาจจะไปถึงอินโดนีเซียหรือสิงคโปร์ครับเพราะว่าตอนนี้คือเราก็ เปิดเกมรุกทางด้านการตลาดไปเยอะมากครับทุกคน ทางเวียดนามทางลาวเนี่ยทุกคน ก็มีห้างบิ๊กซีครับไปเปิดไปขยายกิจการครับ ในส่วนของทางมาเลเซียก็มีห้างโลตัสนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีข่าวดีครับที่สินค้าไทยครับได้กระจายไปหลายภูมิภาคมากนะฮะนักท่องเที่ยวต่อไปก็ไม่จำเป็นจะต้องบินมาที่ประเทศไทยอย่างเดียวครับ ก็สามารถที่จะไปเลือกซื้อสินค้า ที่เป็นแบรนด์ของไทยครับได้ตามประเทศที่ ของเขาเองฮะ ทุกคนตอนนี้นะครับเห็นไหมครับทุเรียนก็ยังมีจำหน่ายครับในส่วนของห้างบิ๊กซีจริงๆตอนนี้ทุเรียนไม่น่าจะใช่หน้าฤดูของทุเรียนนะครับแต่ก็ยังมีบางส่วนหรือว่าทางทุเรียนทางใต้ครับก็ยังมีผลผลิตให้จำหน่ายอยู่ครับแล้วสินค้าแต่ทุกคนส่วนมากเราก็จะนำเข้าสู่ ซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างบิ๊กซีโลตัสซะส่วนใหญ่นะครับคนไทยแทบจะไม่มีโอกาสได้ชิมได้ลิ้มลองเลยฮะเพราะว่าต่างชาติก็ได้รับความนิยมมากครับแล้วสินค้าขายดีมากอย่างแพ็คนึงทุกคนดีครับประมาณสี่ สี่กรัมนี่ครับทุกคนสามร้อยแปดสิบหกเกือบสี่ร้อยบาทนี่ฮะแล้วก็มังคุดก็ยังมีให้ชิมนะฮะนี่ฮะแต่จริงๆถ้าเกิดจะให้อร่อยแล้วก็ให้แบบหวานจริงๆครับต้องเป็นหน้าของทุเรียนหน้ามังคุดอย่างแท้จริงฮะนี่ฮะ อันนี้วันนี้ให้ดูภาพรวมนะฮะบรรยากาศของห้างบิ๊กซีวันนี้คึกคักเช่นทุกวันครับแต่วันนี้แอดมินก็จะให้ดูโดยภาพรวมฮะ overall ว่าบรรยากาศการท่องเที่ยวเป็นยังไงบ้างครับแล้วก็แอดมินได้สอบถามแม่ค้าครับที่ขายพวกยาดมยาสมุนไพรน้ำมันนวดเกี่ยวกับแบรนด์สินค้าที่มีกระแสดราม่าฮะโอเคทุกคนก็คือหงไทยฮะ เขาบอกว่าก็ยังขายได้อยู่นะครับ อย่าง หงไทยครับบางล็อตที่ไม่มีปัญหาก็ยังขายได้นักท่องเที่ยวก็ก็มีบ้างครับที่ลดลงไปนิดนึงครับบางบางส่วนเขาก็รู้ครับว่าเกิดอะไรขึ้นแต่โดยโดยภาพรวมท่านผู้ชมก็คือก็ยังขายดีเป็นสินค้าที่ ได้รับความนิยมมากๆฮะ ชมโดยภาพรวมนะครับในส่วนของสินค้าด้านในทุกคนนะครับก็ยังขายดีแล้วก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากมายนะฮะ เขาบอกว่าที่นี่ทุกคนยิ่งดึกประมาณสัก สามสี่ทุ่มครับนะครับกรุ๊ปทัวร์ยิ่งจะมากันเรื่อยๆนะฮะ ท่านผู้ชมเอาจริงๆครับโดยภาพรวมไม่เฉพาะในส่วนของห้างในส่วนของซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับสินค้าต่างๆครับก็หลายรายการที่นี่ครับก็ได้รับความนิยมและขายดีมากๆเกือบทุกร้านเช่นกันดูดิครับ ท่านผู้ชมจะให้ดูว่าแอดมินขี้โมฮะคือจริงๆจะบอกว่าอันนี้คือรถบัสนะครับที่มา drop มาจอดตรงนี้เพื่อมาช้อปปิ้งโดยเฉพาะครับเป็นหนึ่งในโปรแกรมของนักท่องเที่ยวครับโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวเวียดนามหรือว่าอินโดนีเซียครับก็จะมากันที่นี่นี่ครับ ให้ดูว่ากี่คันวันนี้ครับในช่วงเย็นดูดิครับ ไม่แปลกใจทุกคนว่าในเย็นวันนี้ทำไมในส่วนของซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับภายในห้างบิ๊กซีวันนี้ครับจึงได้คึกคักมากๆดูดิครับรถบัสประมาณเกือบสิบคันครับมาจอดรอตรงนี้ โอ้โหทุกคน ทะลักกันมาเรื่อยๆในช่วงเย็นวันนี้นี่ฮะเห็นไหมฮะบรรยากาศในช่วงเย็นนี่ฮะ โอเค โอเคนะครับผู้ชมสำหรับคลิปวันนี้ครับแอดมินก็พาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศครับนี่ฮะในส่วนของใจกลางกรุงเทพมหานครครับในส่วนของห้างแพลทินัมมอลล์ครับแล้วก็ห้างบิ๊กซีสาขาพระราชดำริครับแล้วก็สี่แยกราชประสงค์วันนี้ครับคึกคักมากๆทุกคนนะครับบรรยากาศเป็นไปด้วยความตื่นเต้นและก็ความสนุกสนานครับนักท่องเที่ยวเย็นวันนี้เยอะมากจริงครับแล้วก็กรุงเทพครับตั้งแต่เมื่อวานสองวันที่ผ่านมาครับเราก็ไม่มีฝนแล้วครับทุกคนปลอดฝนแล้วก็เลยทำให้นะครับ นักท่องเที่ยวก็ต่างออกมากินมาเที่ยวแล้วก็มาซื้อของฝากเป็นที่ระลึกแบบนี้ฮะ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องด้วยขอทุกคนครับวันนี้มีความสุขมากๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีแล้วก็มีความสุขกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ